เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยรัตน์ เปรมสวรรค์เลขที่ เจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวอุทุมพร ทองใบเลขที่ แปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญธิดา จิ๋วน้อยเลขที่ เก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวรังสิมา เกตุประสิทธิ์เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุน Investment เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เงินลงทุน หมายถึง สินทรัพย์ที่กิจการมีไว้เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับกิจการ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของส่วนแบ่งที่ได้รับ เช่น ดอกเบี้ย ค่าสิทธิ และเงินปันผล ในรูปของราคาที่เพิ่มขึ้น หรือในรูปของประโยชน์อย่างอื่นที่กิจการได้รับ เช่น ประโยชน์ที่ได้รับจากความสัมพันธ์ทางการค้า รายการต่อไปนี้ไม่ถือเป็นเงินลงทุน ก สินค้าคงเหลือ ตามที่นิยามไว้ในมาตรฐานการบัญชี เรื่อง สินค้าคงเหลือ ข ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ ที่ไม่เป็นเงินลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ตามที่นิยามไว้ในมาตรฐานการบัญชี เรื่อง ที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์
เงินลงทุนชั่วคราว หมายถึง เงินลงทุนที่กิจการตั้งใจจะถือไว้ไม่เกินหนึ่งปี เงินลงทุนชั่วคราว รวมถึงหลักทรัพย์เพื่อการค้า หลักทรัพย์เผื่อขาย เงินลงทุนทั่วไป และตราสารหนี้ที่ครบกำหนดภายในหนึ่งปี
เงินลงทุนระยะยาว หมายถึง เงินลงทุนที่กิจการตั้งใจจะถือไว้เกินหนึ่งปี เงินลงทุนระยะยาว รวมถึงตราสารทุน ที่จัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย เงินลงทุนทั่วไป ตราสารหนี้ที่จัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เผื่อขาย และตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด
หลักทรัพย์เพื่อค้า หมายถึง เงินลงทุนในตราสารหนี้ทุกชนิดหรือตราสารทุนในความต้องการของตลาดที่กิจการถือไว้โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่จะขายในอนาคตอันใกล้ ทำให้กิจการถือหลักทรัพย์นั้นไว้เป็นระยะสั้นสั้น เพื่อหากำไรจากการเปลี่ยนแปลงราคาของหลักทรัพย์ ดังนั้นหลักทรัพย์เพื่อค้าจึงมีอัตราการหมุนเวียนสูง
หลักทรัพย์เผื่อขาย หมายถึง เงินลงทุนในตราสารหนี้ทุกชนิดหรือตราสารทุนในความต้องการของตลาด ซึ่งไม่ถือเป็นหลักทรัพย์เพื่อค้า และในขณะเดียวกันไม่ถือเป็นตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด หรือเงินลงทุนในบริษัทย่อยหรือบริษัทร่วม หลักทรัพย์เผื่อขาย สามารถแยกประเภทเป็นเงินลงทุนชั่วคราวหรือเงินลงทุนระยะยาว
เงินลงทุนทั่วไป หมายถึง เงินลงทุนในตราสารทุน ที่ไม่อยู่ในความต้องการของตลาด ทำให้กิจการไม่สามารถจัดประเภทเป็นหลักทรัพย์เพื่อค้า หรือหลักทรัพย์เพื่อขาย เงินลงทุนทั่วไปสามารถแยกประเภทเป็นเงินลงทุนชั่วคราวหรือเงินลงทุนระยะยาว
ตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด หมายถึง เงินลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทตราสารหนี้ที่กิจการมีความตั้งใจแน่วแน่และมีความสามารถที่จะถือไว้จนครบกำหนดไถ่ถอน
ตราสารทุน หมายถึง สัญญาที่แสดงว่าผู้ถือตราสารมีความเป็นเจ้าของในส่วนได้เสียคงเหลือของกิจการที่นำไปลงทุน
ส่วนได้เสียคงเหลือ หมายถึง ส่วนได้เสียในสินทรัพย์ที่เหลืออยู่ของกิจการหลังจากหักหนี้สินทั้งสิ้นออกแล้ว
ตราสารหนี้ หมายถึง สัญญาที่แสดงว่าผู้ออกตราสารมีภาระผูกพันทั้งทางตรงและทางอ้อม ที่จะต้องจ่ายเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นให้แก่ผู้ถือตราสาร ตามจำนวนและเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้โดยชัดเจนหรือโดยปริยาย ประเภทเงินลงทุน เงินลงทุนแบ่งเป็นประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง เงินลงทุนชั่วคราว แบ่งออกเป็นสี่ประเภท ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หลักทรัพย์เพื่อค้า หนึ่งจุดสอง หลักทรัพย์เผื่อขาย หนึ่งจุดสาม เงินลงทุนทั่วไป หนึ่งจุดสี่ ตราสารหนี้ครบกำหนดภายในหนึ่งปี
สอง เงินลงทุนระยะยาว แบ่งเป็นสามประเภท ดังนี้ สองจุดหนึ่ง หลักทรัพย์เผื่อขาย สองจุดสอง เงินลงทุนทั่วไป สองจุดสาม ตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด
การบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารทุน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารทุนมีดังนี้ การซื้อขายหลักทรัพย์ จะบันทึกบัญชีในราคาทุนของหลักทรัพย์ ซึ่งประกอบด้วยราคาซื้อบวกค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการซื้อหลักทรัพย์ เช่น ค่านายหน้า ค่าธรรมเนียม และค่าภาษีอากร ส่วนการขายหลักทรัพย์ให้โอนหลักทรัพย์ในราคาทุน และผลต่างให้บันทึกบัญชีกำไรขาดทุนจากการขายหลักทรัพย์ กรณีที่กิจการซื้อหลักทรัพย์หลายครั้ง ราคาทุนให้ใช้เกณฑ์ถัวเฉลี่ย ถ่วงน้ำหนัก
การซื้อขายระหว่างงวด กล่าวคือ บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลแล้ว แต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน ราคาที่ซื้อขายจะรวมกับเงินปันผลไว้ด้วย โดยจำนวนเงินปันผลไม่ถือเป็นราคาทุน แต่ให้เดบิตรายได้เงินปันผล เพื่อรอตัดบัญชีเมื่อรับเงินปันผล การซื้อเงินลงทุนหลายชนิดในราคารวม ในกรณีที่ซื้อหุ้นมากกว่าหนึ่งชนิด ให้แบ่งราคาให้หุ้นแต่ละชนิดตามอัตราส่วนของราคายุติธรรมของหุ้นแต่ละชนิด กรณีที่ทราบราคายุติธรรมของหุ้นเพียงชนิดเดียว ให้นำมูลค่าของหุ้นที่ทราบ หักจากราคาทุนรวม ส่วนที่เหลือคือราคาทุนของหุ้นอีกชนิดหนึ่ง แต่ถ้าไม่ทราบมูลค่ายุติธรรมของหุ้นชนิดใดเลย ให้บันทึกราคาทุนรวม โดยใช้อัตราส่วนของราคาตามมูลค่าของหุ้นแต่ละชนิด การรับเงินปันผล เงินปันผล หมายถึง ส่วนแบ่งในผลกำไรที่บริษัทจะต้องจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้น เมื่อบริษัทมีกำไรสะสมเพียงพอ โดยการจ่ายเงินปันผลสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง เงินสดปันผล ในทางปฏิบัติ บริษัทมักประกาศจ่ายเงินปันผลเพื่อลงทะเบียนว่าผู้ใดจะเป็นผู้มีสิทธิรับเงินปันผล และจะจ่ายเงินปันผลให้ภายหลัง สอง หุ้นปันผล บริษัทผู้ออกหุ้นสามารถจ่ายหุ้นปันผลแทนเงินสดได้ โดยหุ้นปันผลจะไม่ถือเป็นรายได้ สองจุดหนึ่ง หุ้นปันผลชนิดเดียวกัน ให้บันทึกความทรงจำ จำนวนหุ้นที่ได้รับเพิ่มเติม เพราะเป็นการโอนกำไรในส่วนได้ของกำไร เป็นส่วนได้ของทุนเท่านั้น แต่สิทธิส่วนได้เสียในบริษัทระหว่างผู้ถือหุ้นด้วยกันไม่เปลี่ยนแปลง สองจุดสอง หุ้นปันผลต่างชนิดกัน ให้แบ่งราคาทุนของหุ้นที่ถืออยู่เป็นราคาทุนของหุ้นปันผล โดยใช้ราคาตลาดเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง การแบ่งแยกหุ้น การแบ่งหุ้นที่ออกจำหน่ายแล้วของบริษัทให้มีจำนวนหุ้นมากขึ้น โดยลดราคาที่ตราไว้ลง แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุนจดทะเบียนของบริษัทนั้น วิธีนี้ถูกนำมาใช้ในกรณีที่เกิดภาวะวิกฤตทางการเงิน ซึ่งบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มักแบ่งแยกหุ้น เพื่อให้ราคาหุ้นของตนเองถูกลง เพื่อให้นักลงทุนสามารถซื้อได้ ซึ่งถือเป็นการระดมทุนของกิจการ การบันทึกบัญชีเพียงแต่บันทึกความทรงจำและคำนวณราคาต่อหุ้นใหม่ การแปลงสภาพหุ้น หุ้นที่สามารถแปลงสภาพได้ จำเป็นต้องกำหนดเงื่อนไขการแปลงสภาพในการจำหน่ายให้ชัดเจน การบันทึกบัญชีเงินลงทุนชนิดใหม่ ให้ยึดหลักราคาดังนี้ หนึ่ง ราคาตลาดของหุ้นชนิดใหม่ สอง ราคาตลาดของหุ้นชนิดเก่า สาม ราคาตามบัญชีของหุ้นชนิดเก่า การไถ่ถอนหุ้น การถือหุ้นบุริมสิทธิส่วนใหญ่ บริษัทผู้ออกหุ้นมักกำหนดเงื่อนไขระยะเวลาการไถ่ถอนคืน ซึ่งราคาไถ่ถอนคืนมักจะสูงกว่าราคาตามมูลค่าหุ้น ผลต่างที่เกิดขึ้นจะบันทึกเป็นกำไรขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้น สิทธิในการซื้อหุ้น การออกหุ้นใหม่ โดยทั่วไป บริษัทมักให้สิทธิแก่ผู้ถือหุ้นเดิมก่อนบุคคลอื่น โดยการออกใบแสดงสิทธิให้ ซึ่งส่วนมากการซื้อหุ้นใหม่โดยใช้ใบแสดงสิทธิจะได้ราคาต่ำกว่าราคาตลาด แต่ถ้าผู้ถือหุ้นไม่ต้องการใช้สิทธิก็สามารถขายใบแสดงสิทธิได้ ใบแสดงสิทธิต้องระบุช่วงระยะเวลาในการใช้สิทธิและราคาที่จะใช้สิทธิซื้อหุ้นใหม่ ถ้าผู้ถือหุ้นเดิมซื้อหุ้นใหม่ในช่วงเวลาที่ประกาศให้ใช้สิทธิ ราคาหุ้นจะเป็นราคาที่รวมสิทธิ และถ้าผู้ถือหุ้นซื้อหุ้นใหม่หลังระยะเวลาที่กำหนด ราคาหุ้นจะเป็นราคาที่ไม่รวมสิทธิ การซื้อเงินลงทุนในบริษัทร่วมหรือบริษัทย่อย การซื้อหุ้นสามัญในบริษัทอื่น โดยมีจุดมุ่งหมายในการควบคุมการดำเนินงาน ลักษณะเช่นนี้ กิจการจะต้องซื้อหุ้นในปริมาณมากพอที่จะทำให้เข้าไปมีส่วนร่วมหรือมีเสียงข้างมากในที่ประชุมผู้ถือหุ้น โดยถือเป็นบริษัทใหญ่ และบริษัทผู้ออกหุ้นเรียกว่าบริษัทย่อย ในกรณีที่ถือหุ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบ แต่ถ้ากิจการถือหุ้นอย่างน้อยร้อยละยี่สิบ ถือว่าเป็นบริษัทร่วม ซึ่งการบันทึกบัญชีลงทุนในบริษัทร่วมหรือบริษัทย่อย สามารถปฏิบัติได้สองวิธีดังนี้ หนึ่ง วิธีราคาทุน โดยบันทึกบัญชีเงินลงทุนในราคาทุน บวกค่าใช้จ่ายในการซื้อ และรับรู้รายได้จากการรับเงินปันผล สอง วิธีส่วนได้เสีย วิธีนี้ บัญชีเงินลงทุนจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลง โดยบันทึก
การบันทึกบัญชีวิธีราคาทุน และวิธีส่วนได้เสีย รายการ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มิถุนายนวันที่ สามสิบเอ็ด ซื้อหุ้นสามัญจากบริษัท ก จำกัด ห้าพัน หุ้น คิดเป็นอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วิธีราคาทุน เดบิต หลักทรัพย์ทั่วไป บริษัทร่วม เจ็ดแสนห้าหมื่น เครดิตเงินสด เจ็ดแสน ห้าหมื่น วิธีส่วนได้เสีย เดบิต หลักทรัพย์ทั่วไป บริษัทร่วม เจ็ดแสนห้าหมื่น เครดิต เงินสด เจ็ดแสนห้าหมื่น ธันวาคมวันที่ สามสิบเอ็ด บริษัทกจำกัด มีกำไรสุทธิ หนึ่งแสน บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งแสน วิธีราคาทุนไม่ต้องบันทึก วิธีส่วนได้เสีย เดบิต หลักทรัพย์ทั่วไป บริษัทร่วม สองหมื่นห้าพัน บาท เครดิต รายได้จากการลงทุน สองหมื่นห้าพัน บาท รายการ สองห้า เอ็กซ์ สอง มกราคมวันที่ สิบห้า บริษัทกจำกัดจ่ายเงินปันผลทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ ห้าหมื่น วิธีราคาทุน เดบิต เงินสด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เครดิต รายได้เงินปันผล หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วิธีส่วนได้เสีย เดบิต เงินสด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เครดิต หลักทรัพย์ทั่วไป บริษัทร่วม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ธันวาคมวันที่ สามสิบเอ็ด บริษัทกจำกัด มีผลขาดทุนสุทธิ สองหมื่น บาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ สองหมื่น วิธีราคาทุนไม่ต้องบันทึก วิธีส่วนได้เสีย เดบิต ขาดทุนจากการลงทุน ห้าพัน บาท เครดิต หลักทรัพย์ทั่วไป บริษัทร่วม ห้าพัน บาท
การบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารหนี้ ตราสารหนี้ หมายถึง หุ้นกู้ที่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาจ่ายดอกเบี้ย และการไถ่ถอนคืนที่แน่นอน ผู้ถือหุ้นกู้มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ของกิจการของผู้ออกหุ้นกู้ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารหนี้ มีดังนี้ การซื้อหุ้นกู้ ให้บันทึกในบัญชีหลักทรัพย์ในราคาทุนที่จ่ายซื้อ บวกค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ในการซื้อ ถ้านำสินทรัพย์อื่นไปแลกเปลี่ยนกับหุ้นกู้ ให้บันทึกหลักทรัพย์ในราคาตลาดของสินทรัพย์ที่นำไปแลก ส่วนดอกเบี้ยที่ติดมากับหุ้นกู้ที่ซื้อระหว่างงวด ให้เดบิตไว้ในบัญชีดอกเบี้ยรับ การซื้อหุ้นกู้เป็นเงินลงทุนระยะยาว ราคาซื้อเป็นราคาตลาดซึ่งอาจสูงหรือต่ำกว่ามูลค่าหุ้นกู้ เพื่อให้มูลค่าหุ้นกู้เท่ากับราคาตามมูลค่าในวันครบกำหนด
การขายหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด ในการขายหุ้นกู้นั้น กิจการต้องบันทึกปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับ และส่วนเกินหรือส่วนต่ำของมูลค่า จนถึงวันที่ขายหุ้นกู้ แล้วจึงจะรับรู้กำไรขาดทุนจากการขายเงินลงทุน การแปลงสภาพหุ้นกู้ หุ้นกู้สามารถแปลงสภาพเป็นหุ้นทุนได้ ซึ่งมีการบันทึกรับหุ้นใหม่ในราคาตลาด ส่วนหุ้นกู้ที่ถืออยู่จะต้องปรับดอกเบี้ยและส่วนเกินส่วนต่ำกว่ามูลค่า จนถึงวันแปลงสภาพ ผลต่างในการบันทึกเป็นกำไรจากการแปลงสภาพ การตีราคาตามบัญชีของเงินลงทุน มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ หนึ่งร้อยห้า เรื่องการบัญชีสำหรับเงินลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุน กำหนดให้แสดงเงินลงทุนในงบแสดงสถานะการเงิน สรุปได้ดังนี้ ประเภทเงินลงทุนชั่วคราว เงินลงทุนมีหลักทรัพย์เผื่อขาย หลักทรัพย์เพื่อค้า เงินลงทุนทั่วไป ตราสารหนี้ครบกำหนดภายในหนึ่งปี การวัดมูลค่าในงบแสดงสถานะการเงิน มีดังนี้ มูลค่ายุติธรรม มูลค่ายุติธรรม ราคาทุน ราคาทุนตัดจำหน่าย เงินลงทุนระยะยาว เงินลงทุนมีหลักทรัพย์เผื่อขาย เงินลงทุนทั่วไป ตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด การวัดมูลค่าในงบแสดงฐานะการเงิน มูลค่ายุติธรรม ราคาทุน ราคาทุนตัดจำหน่าย
การด้อยค่าของเงินลงทุน เมื่อวันสิ้นงวดบัญชี กิจการควรประเมินค่าของเงินลงทุนในตราสารหนี้ ตราสารทุนเผื่อขาย หรือถือไว้จนครบกำหนด เพื่อพิจารณาว่าเงินลงทุนที่มีอยู่เกิดการด้อยค่าหรือไม่ โดยการด้อยค่าอย่างถาวร อาจเกิดปัญหาทางการเงิน การผิดชำระหนี้ การฟื้นฟูกิจการ ซึ่งสาเหตุดังกล่าวทำให้มูลค่ายุติธรรมลดลง และไม่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก นอกจากนี้ กิจการต้องทดสอบว่าเงินลงทุนได้ด้อยค่าจริงหรือไม่ จากนั้น ต้องบันทึกบัญชีขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์ ซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุน ส่วนหลักทรัพย์เพื่อค้าไม่ต้องพิจารณาการด้อยค่า เนื่องจากการขายสม่ำเสมอและการทำกำไรในช่วงสั้นๆ และรับรู้รายได้หรือค่าใช้จ่ายในงวด ทำให้ราคาที่แสดงตามบัญชีจะไม่แตกต่างจากราคาตลาดของเงินลงทุน การโอนเปลี่ยนประเภทเงินลงทุน โดยทั่วไป การโอนเปลี่ยนประเภทเงินลงทุนเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก เนื่องจากการซื้อเงินลงทุนมักมีวัตถุประสงค์ชัดเจนในการซื้อ หากกิจการไม่มีวัตถุประสงค์ชัดเจน อาจจัดเป็นประเภทหลักทรัพย์เผื่อขาย เมื่อถือไประยะหนึ่ง อาจทำการเปลี่ยนประเภทเงินลงทุน กรณีตราสารทุน ให้บันทึกบัญชีหลักทรัพย์ในราคายุติธรรม ณ วันโอน พร้อมปิดบัญชีที่เกี่ยวข้อง และรับรู้ผลต่างในบัญชีกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นในงบกำไรขาดทุน กรณีตราสารหนี้ ให้บันทึกหลักทรัพย์ใหม่ในราคายุติธรรม ณ วันโอน พร้อมปิดบัญชีที่เกี่ยวข้อง และรับรู้ผลต่างในบัญชีกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นในส่วนของผู้ถือหุ้น
สรุป เงินลงทุนในตราสารหนี้และตราสารทุนเป็นสินทรัพย์แสดงถึงความมั่งคั่งของกิจการ จากเงินสดคงเหลือเกินความจำเป็น นำมาลงทุนในตราสารเพื่อผลตอบแทนในรูปแบบต่างๆ เช่น ดอกเบี้ย เงินปันผล สิทธิซื้อหุ้น หรือประโยชน์สัมพันธ์ทางการค้า นอกจากนี้เงินลงทุนยังแยกเป็นเงินลงทุนชั่วคราว และเงินลงทุนระยะยาว
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับ เอ้ยเป็นไป วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเงินลงทุนในตราสารหนี้